ของดีไม่ต้องแห่นะครับ ก็วันนี้นะครับ ศุกร์สิ้นเดือน ก็มีเรื่องจะมา แชร์ให้ฟัง คือเวลาเราไปเดินห้างเนี่ย แล้วผ่านแบบ เขาเรียกว่าคล้ายๆแบบเคาน์เตอร์หรือคลินิกแบบพวกเขาเรียกอะไรนะ เกี่ยวกับความงามอ่ะ แล้วแบบมีคนวิ่งออกมาตาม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 จิกตามจิกตามจิกตามจิกอะไรเงี้ย บางคนก็ซื้อนะ ซื้อเพราะแต่รำคาญ บางคนก็ไม่ซื้อเดินหนีนะครับ ทีนี้อยากจะบอกว่า เวลาคุณซื้อเนี่ย ตอนเขาพูดเนี่ย คุณจะหลงลมมากเลย เขาจะพูดน้ำไหลไฟดับเลย คุณก็จะหลงคารม พอซื้อปุ๊บ มันเงื่อนไขมันก็เยอะแยะเต็มไปหมด บางที่ก็ใช้ไม่ได้ บางที่ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบอกเขาขาย และถึงเวลานั้นจะไปตามหาคนขายก็ไม่เจอแล้วนะครับ แค่จะบอกว่าของดีเนี่ยมันไม่ต้องแห่ มันไม่ต้องไปจิก ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ย กับทุกๆธุรกิจนี่มีหมดเลยนะ แค่จะบอกว่าอย่างปัจจุบันธุรกิจทอถุงมือเนี่ย ก็มีคน ไปแห่ตามบ้าน ตามสถานที่ ตามบางคนก็มีเครื่องรุ่นเก่า แล้วก็ไปแห่ เอาเครื่องรุ่นใหม่ไหม อย่างนี้ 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 หรือบางคนก็ไป บ้านลูกค้าผมเนี่ยแหละ ไปแล้วก็เอาจะเสนอเครื่องอะไรเงี้ย ผมแค่อยากจะบอกว่า มันสาระสำคัญของการทำธุรกิจทอถุงมือ มันไม่ได้อยู่ที่ขายเครื่องนะ ต้องเข้าใจใหม่ มันอยู่ที่ความรับผิดชอบ แล้วถ้าคนที่เขาเอาเครื่องมาแห่ มาแห่ มาแห่เนี่ย แน่นอนเวลาเขามานี่เขา เจตนาเขาไม่ดีอยู่แล้วแหละ ทีนี้เวลาเราจะถามหาความรับผิดชอบเนี่ย หรือแม้กระทั่งเป็นการรับซื้อถุงมือกลับก็เถอะ ถามจริงๆว่าแบบคุณจะกล้าซื้อเหรอ เวลาจะซื้อต้องชั่งใจเยอะๆเลยนะ ถ้าเป็นผมนี่ผมจะคิดหนักเลยนะ ขนาดผมจะซื้อรถคันหนึ่งของที่บริษัทเนี่ย ผมไม่ต้องเลือกที่มันเป็นแบบ ศูนย์บริการที่มันค่อนข้างมีความแบบน่าเชื่อถือแบบ 100% อะ เล่าตรงๆนะขนาด 100% เนี่ย ศูนย์บริการเนี่ย ก็ยังมีข้อผิดพลาด แต่ข้อผิดพลาดของเขาเนี่ย คือเขาสามารถรับผิดชอบได้ แก้ไขได้รับผิดชอบไหว แค่อยากจะบอกว่าการที่คนเขาแบบวิ่งมา มัน คนซื้อนี่ก็แบบต้องคิดเยอะๆเลยอะ ผมบอกเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้แค่จ่ายเงินซื้อเครื่อง คุณจ่ายเงินซื้อเครื่องปุ๊บคุณผมบอกเลยว่าโลกเปลี่ยนเลย โลกเปลี่ยนเลย จริงๆ แล้วปัญหาจะมาสารพัด ไม่ต้องอะไรเยอะ ปัญหาที่แบบ เจอแล้วต้องแก้ไขอย่างเงี้ย แรกๆใหม่ๆมันอาจจะยังไม่เจอหรอก แต่พอระยะยาวไปอ่ะ คุณจะเจอปัญหานะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ ผมไม่ได้บอกแค่ว่าไปซื้อแล้วมันไม่ดีนะ แต่ว่า ผมก็สงสารลูกค้าพูดตรงๆนะครับ ก็เข้าเรื่องแล้วกัน สำหรับใครที่มีตลาดอยู่แล้วนะครับ และอยากได้เครื่องทอถุงมือรุ่นใหม่ High Speed ผมขายทุกเงื่อนไข ติดต่อเข้ามา ได้เครื่องจอมด้าแกะกล่องชัวร์ 100% โรงงานใหญ่ไปเริ่มเทิมบริษัทใหญ่ไปเริ่มเทิม จอมด้ารับผิดชอบชินะรับผิดชอบ ผมมีตัวตน search ชื่อผมขึ้นใน Google หมด ไม่เคยโกงใคร แต่กับบางคนโกงมากต้องระวังนะครับ ผมก็ต้องบอกแค่นี้ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็คิดดีๆนะครับ ไม่ได้ discredit ใครเลย แต่แค่อยากจะมาเตือนลูกค้าหลาย ๆ ท่าน ที่กำลังคิดหรือตัดสินใจไปแล้วก็เถอะนะครับ ครับ ก็ฝากไว้กับสุขสิ้นเดือนนะครับ ก็มีความสุขกันเยอะๆนะครับกำลังจะส่งท้ายเดือน 11 แล้วกำลังจะขึ้นเดือน 12 แล้ว สู้ๆ ไม่ว่าจะมีอะไรก็สู้สู้อย่างเดียวนะครับ ครับ แล้วเดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ